บทสรุปทุกอย่าง อิตาลี คว่ำ บราซิล ซิวแชมป์วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วินเน สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่แข่งขันกันมาร่วมเดือนจากทั้งหมด สิบแปด ชาติที่ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันตั้งแต่รอบแรกจนถึงนัดชิงชนะเลิศ โดยในเกมรอบชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันระหว่างอิตาลีทีมแกร่งจากยุโรปอันดับหนึ่งโลกพบกับบราซิลยักษ์ใหญ่จากอเมริกาใต้อันดับสองของโลกตลอดทั้งเกมต้องบอกว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศเป็นอย่างมากก่อนที่ทีมชาติอิตาลีที่ทำได้ดีกว่าในจังหวะสำคัญจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกสมัยถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สามในประวัติศาสตร์พร้อมทั้งสร้างสถิติชนะรวดทุกเกมในทัวร์นาเมนต์นี้ รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆ นักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี เปาลาอิโกนู อิตาลี หัวเสายอดเยี่ยม จูเลียเบิร์กมาน บราซิล มีเรียมซิลล่า อิตาลี บอลเร็วยอดเยี่ยม อักเนสกาคอเนลุก โปแลนด์ จูเลียคูดี้ บราซิล ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม โมนิกาเดเจนาโร อิตาลี เซตยอดเยี่ยม อเลเซียออโร อิตาลี บีหลังยอดเยี่ยม เปาลาอิโกนู อิตาลี สรุปอันดับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง อิตาลี แชมป์ สอง บราซิล รองแชมป์ สาม โปแลนด์ อันดับสาม สี่ ญี่ปุ่น ห้า จีน หก ตุรกี เจ็ด เยอรมนี แปด สหรัฐอเมริกา เก้า ฝรั่งเศส สิบ เนเธอร์แลนด์ สิบเอ็ด สาธารณรัฐเช็ก สิบสอง โดมินิกัน สิบสาม บัลแกเรีย สิบสี่ เบลเยียม สิบห้า เซอร์เบีย สิบหก แคนาดา สิบเจ็ด ไทย สิบแปด เกาหลีใต้ ตกชั้น